สัตว์น้ำหรือสัตว์บกเนาะ สัตว์น้ำหรือสัตว์บก สัตว์ มันสัตว์น้ำหรือสัตว์บกนี่พี่น้อง เบิ่งซอยนะ สัตว์น้ำเด้เนาะคันอยู่ในน้ำเครื่องบกเครื่องน้ำเนาะ ขึ้นมาทำไม
แล้วผมก็ไปดำน้ำหาปลาอยู่ฝั่งโน้นตั้งโดนพี่น้อง จึงกลับมาใหม่ กลับมามันก็อยู่หม้องเก่าอยู่เลยสงสัย
สัตว์น้ำหรือสัตว์บก มันสิตายน้ำหรือสิจั่งใดมันลงมาแช่น้ำเล่นซื่อๆ สิตายน้ำพี่น้อง ว่ามันเป็นหยัง เพราะว่ามันตั้งมาเล่นน้ำ มันมันสิตายน้ำ โอ้คือบ่กล้าบายเนาะ อย่ากัดกูเด้อ อย่ากัดกูเด้อ กัดขึ้น ผมว่ามันมันลงไปนอนน้ำ ปะเตะแท้สิตายน้ำ โอ้ยเนาะ หันใจก่อน มึงลงไปหยังล่ะ เอาซอยได้ซ้ำนี่เด้อ โอ้ยแต่นาย ลงไปกินน้ำมันลงไปยังไง ไป ลุกขึ้น อืม